เอาล่ะคราวนี้ต่อไปเรื่องของการยึดคืนสินค้า นะคะหัวข้อหลักมันก็เลยคือการยึดคืน สินค้า อย่างที่บอกนะคะ มีการยึดคืนสินค้าเพราะอะไรก็เพราะว่าลูกค้า ผู้ซื้อทำไมคะ ผู้ซื้อ ไม่ชำระติดต่อกันสองงวด นะคะ วิธีการตรงนี้บอกหนูไว้เลยว่า สิ่งสำคัญที่สุด นะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพอเวลายึดคืน สินค้าที่ยึดคืนมานั้นต้องมีการตีราคา สินค้าที่ยึดคืนนะคะเขาต้องมีการตีราคาสินค้านะคะตีราคาสินค้าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เหมือนกับเขาเรียกว่าราคาตลาดนั่นเองนะเขาแล้วแต่ว่าเขาจะใช้หลักตีราคาแบบไหน นะต้องบอกเอาไว้นะคะคือเขาใช้มูลค่ายุติธรรมของสินค้ายึดคืน นะคะเขาจะบอกเสมอเลยตัวนี้นะคะเรื่องของสินค้ายึดคืน เขาบอกว่ากิจการจะบันทึกสินค้าที่ยึดคืนด้วยมูลค่ายุติธรรมคือ fair value เป็นรายการบัญชีนะคะเป็นสินทรัพย์ที่รอการขายนะคะหรือจะใช้ชื่อบัญชีว่าเป็นสินค้ายึดคืนทั้งนี้มูลค่ายุติธรรมดังกล่าวกิจการก็จะเทียบเคียงกับราคาตลาดของสินค้าที่ยึดคืนในขณะนั้น นะเพราะฉะนั้นสินค้ายึดคืนน่ะคืออายุการใช้งานมันค่อนข้างจะแน่นอนกว่า สินค้ารับแลกเปลี่ยนดังนั้นหลักของสินค้ารับแลกเปลี่ยนมันจึงต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งคืออาจจะมีขั้นตอนถึงกับเขาเรียกว่ามีการซ่อมมีการอะไรแต่ถ้าหากว่ากรณีสินค้ายึดคืนมันก็จะเป็นแบบหนึ่งนะคะ อ่ะคราวนี้ใน ในตัวอย่าง นะคะในตัวอย่าง สามจุดเจ็ด เขาบอกว่าหนึ่งมกราคม เอ็กซ์ สอง หนึ่งมกราคม เอ็กซ์ สอง บริษัทขายผ่อนชำระจำกัดขายรถยนต์บรรทุกด้วยวิธีขายผ่อนชำระราคาขายคือหนึ่งล้านบาทราคาทุน สี่แสนห้าหมื่น บริษัทกำหนดให้วางเงินดาว หนึ่งแสน ที่เหลือชำระเป็นห้างวด นะคะ ทุกเดือนเดือนละเท่ากัน แล้วก็เริ่มผ่อนชำระสามสิบเอ็ดมกราคม เอ็กซ์ สอง ผู้ซื้อรถบรรทุกผิดนัดชำระหนี้ในงวดสามสิบมิถุนายน และในงวดถัดมาถัดถัดมานะคะ เริ่มผิดนัดนะคะผิดนัดสามสิบมิถุนายน แล้วก็งวดถัดมาอีกพอต่อมาพอสามสิบเอ็ดสิงหาคมบริษัทจึงยึดรถบรรทุกคืน โดยรถบรรทุกนี้นะคะมีมูลค่ายุติธรรม ห้าแสนห้าหมื่น บาท ในกรอบแรกนะคะเขาบอกว่าก็คำนวณจำนวนเงินที่ชำระมาแล้ว วิธีการคำนวณเงินที่ชำระมาแล้วก็ไม่ยากค่ะหนูก็ทำไงล่ะ หนูก็เริ่มต้นด้วย เขาขายรถบรรทุกคันนี้เท่าไหร่ล่ะ รถบรรทุกคันนี้นะคะคือ หนึ่งแสน หักเงินดาว โทษนะคะขายหนึ่งล้านหักเงินดาวหนึ่งแสนก็เหลือ เก้าหมื่นคราวนี้หนูก็ต้องไล่ว่าเขาชำระไปแล้วกี่งวด <coughs> นะ เขาเริ่มสามสิบเอ็ดมกราคม บริษัทขายรถยนต์หนึ่งล้านนะคะ เรียกเงินดาวหนึ่งแสนเพราะฉะนั้น เหลือเท่ากับ เก้าแสนก็จะผ่อนชำระทั้งหมดสิบห้างวด เพราะฉะนั้นงวดหนึ่งก็จะเท่ากับ หกหมื่น บาทคราวนี้เขาชำระมาแล้วกี่งวด หนูก็ไล่มาสามสิบเอ็ดมกราคมก็มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนาไหม ผู้ซื้อรถบรรทุกผิดนัดชำระหนี้ในงวดสามสิบมิถุนา แสดงว่าไม่ใช่ คูณด้วยห้า คูณด้วยห้านะคะเราก็ทำไมคะก็ลบออกอีกเท่ากับ สามแสนเพราะนั้นก็คือ เหลือหนี้ค้างชำระอีกเท่ากับหกแสน นะคะก็เป็นหนี้ค้างชำระหกแสน ทำไมเราต้องหาตัวหนี้ค้างชำระ เราต้องทราบว่า เราจะเครดิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระออกเท่าไหร่ไงคะแค่นี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราต้องเครดิตลูกหนี้ขายผ่อนชำระเท่าไหร่ คราวนี้เขาเริ่ม เขาเริ่ม เอ่อใช้คำว่า ยึด ยึดนะคะคือสิงหาคมวันที่สามสิบเอ็ด เขาตีราคาว่ารถยนต์คันนี้ รถบรรทุกคันนี้มีราคา ห้าแสนห้าหมื่น เขาก็จะเดบิตเป็นสินค้ายึดคืน เป็นสินค้ายึดคืน ในราคา ห้าแสนห้าหมื่น ในราคา ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ เสร็จแล้ว เขาก็จะเครดิตบัญชีลูกหนี้ ขายผ่อนชำระ เท่ากับเท่าที่คงเหลือนะคะก็คือ หกแสน ก็จะมีผลต่างด้านเดบิตเท่ากับ ห้าหมื่น ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาใช้ชื่อบัญชีกำไรขาดทุนจากการยึดคืนสินค้าอันนี้เราก็จะบอกเป็นขาดทุนก็ได้แต่ในบางครั้งเขาก็ใช้ชื่อบัญชีกำไรขาดทุน กำไรขาดทุนจากการยึดคืนเลยถ้าหากมันมีบ่อยๆนะคะ มันก็จะไปปรากฏในบัญชีนี้คือผลต่างทางด้านเดบิตแสดงว่าขาดทุนถ้าผลต่างด้านเครดิตก็จะแปลว่ากำไรเท่านั้นเองอันนี้ก็คือขาดทุน จาก การ ยึดคืนสินค้า แค่นี้นะคะ นะคะครูบอกไว้เลยว่าแค่นี้เพราะอะไรเพราะจริงๆแล้ว ตัวนี้ ก็ไปแสดงในงบการเงิน งบแสดงฐานะการเงินเป็นสินทรัพย์ขาดทุนจากการยึดสินค้าคืนก็จะเป็นเอ่อก็เรียกว่า ก็จะเข้างบกำไรขาดทุนเท่านั้นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นการยึดคืนสินค้า ก็จะแค่นี้ด้วยเหตุผลก็คือว่า ถามว่าทำไมครูจึง เราอาจจะมองว่ารายการมันไม่ซับซ้อนเหตุผลหลักเลยนะคะขอย้ำนะคะว่า เอ่อเรื่องของการการขายผ่อนชำระนั้น เราจะไม่มีการคำนวณกำไรขายผ่อนชำระที่ยังไม่ได้รับเงินกำไรขายผ่อนชำระที่ยังไม่ถือเป็นไรพวกนั้นนะไม่ได้เพราะเหตุผลเพราะว่า ขายในปีใด รายได้ต้องเป็นปีนั้น กำไรเท่าไหร่คือพูดง่ายๆก็คือรายได้ในปีใดที่เกิดขึ้น ต้อง นำไปเสียภาษี นะคะถ้าคุณอยากจะมีคือถ้าคุณบอกว่าระยะเวลาที่คุณจะ เรียกเก็บเงินน่ะ ระยะเวลาที่คุณจะเรียกเก็บเงินมันยืดออกไปอีก คุณจะต้องแยกออกไปว่าในส่วนที่คุณคิดดอกเบี้ยน่ะคือเท่าไหร่ และในส่วนของที่คิดดอกเบี้ยต่างหาก ที่จะถือเป็นรายได้ของแต่ละปีที่คุณได้ดอกเบี้ยนั้นมา ซึ่งเดี๋ยว เราจะได้เจอในเรื่องของการขายผ่อนชำระโดยการคิดดอกเบี้ยใน ตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะการบ้านครูก็จะให้ทำแค่ ง่ายๆก่อน นะคะเอาง่ายๆนะคะปลอบประโลมใจพวกหนูไว้นิดหนึ่ง การบ้านง่ายๆนะคะคือข้อสอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้าเอาตรงนี้ก่อนหนูสามารถทำได้เลยทันที นะคะ ค่ะ สำหรับ นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอตอนต่อไปค่ะ